สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นของรถ Touring 2020 นะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้งานยังไงบ้างนะครับ การใช้งานเบื้องต้นของ Touring Street Glide นะครับผม การใช้งานดูที่ประกับทั้งสองข้างนะ ผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจาก Sportster Softail เท่าไหร่ แต่ที่มันแปลกต่างแปลกตาขึ้นมาเนี่ยก็จะมี traction และไอ้ปุ่มที่เป็นวนๆเนี่ยที่เป็นที่บีมย้ายมาอยู่ข้างบนนี้ ไฟสูง ไฟต่ำไฟเตาะเหมือนเดิมหมดแต่ตรงนี้ไฟเลี้ยวซ้ายขวาแยกกัน อันนี้เป็นเหมือนปุ่มพูดแล้วสั่งการด้วยเสียงนะครับ อันนี้เป็น cruise control cruise control วิธีการใช้งานคือกดตรงนี้ปุ๊บทีนึงมันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหม ถ้าเราเลือกความเร็วที่ต้องการแล้วประมาณ6ประมาณ 80เนี่ยเราสามารถกดเลือกข้างล่างปุ๊บมันจะล็อกความเร็วแล้ว ตรงนี้มันจะกลายเป็นสีเขียวทันที ถ้าเราจะต้องการเร่งคันเร่งนะครับ เราก็ เพิ่มขึ้นได้เลย เฮ้ยทำไมท่อเงียบจังอะครับ
โอ้ยรถแรงต้องท่อเงียบครับ
ผมกำลัง สอนวิธีการใช้งานเนี่ยคุณมาเบิ้ลได้ไงอ่ะ
<laughs> ไม่เอาไปตรวจนะครับไปตรวจขนส่งมา
อ๋อพี่ยังไงผมต้องขอโทษพี่หนึ่งแล้วนะครับ ที่ผมไปทำอะไรให้แบบไม่ดีต้องพี่หนึ่งพี่หนึ่งต้องมาโพสต์ว่าผมในเฟซเลยผมขอโทษ
ได้ครับ ได้ โอ้โห
ผมขอโทษพี่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยววันหลังลงชื่อด้วยครับลงชื่อ
อ้าวชิบหายแล้วกูผิดเลย โอเคมาต่อกันดับดับคุณดับเครื่องสิครับ
<laughs> อ๋อดับครับ
ขอบคุณมากครับเมื่อกี้ต่อกันแล้ว cruise control กดปุ๊บพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นไฟตรงนี้เห็นไหม ถ้าได้ความเร็วที่ต้องการกดลงข้างล่างแตะมันจะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วมันจะล็อกความเร็ว ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วเราก็เลื่อนขึ้นบน ถ้าเราจะลดความเร็วเราก็ลงข้างล่าง เราจะ reset ก็กดออก แต่วิธีการ reset ก็คือการเหยียบเบรกกำคลัตช์ทุกอย่างจะตัด cruise control หมดเลย ไอ้ตัวนี้เป็นปุ่มบ้านควบคุมตัวแผงหน้าจอตรงนี้ทำอะไรไม่ถูกกลับบ้านก่อนนะครับ กลับบ้านเห็นไหม ทำอะไรไม่ถูกกลับบ้านก่อนเลื่อนอะไรมาปุ๊บอ่ะแผนที่ปุ๊บทำอะไรไม่ถูกกลับบ้านก่อน อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากดเข้าไปเป็นเหมือน enter เลื่อนได้ตามสบายนะครับ เลื่อนเลื่อนได้เลยทำอะไรไม่ถูกอันนี้เหมือนกด back back กลับเห็นไหม ปุ๊บอ่ะ back กลับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ on off ทั่วไปไฟ hazard ตรงนี้นะครับ นี่สตาร์ทก็เหมือนเดิม กด on แล้วรอเสียงปั๊มติ๊กเงียบ ประมาณ 4-5 วิกดสตาร์ทได้เลยไม่ต้องเบิ้ลคันเร่งนะครับ แค่นี้เอง วิธีเราจะ off เราก็แค่ off จบทุกอย่างการใช้งาน แผงหน้าจอตรงนี้นะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นหน้ารวมที่สามารถบอกว่า ความเร็วเท่าไหร่ เวลาเป็นยังไง อันนี้ตรวจสอบน้ำมันเครื่องระยะเช็คกิโลเมื่อไหร่ ตัวนี้เป็นเช็คลมยางคันนี้ขึ้นโค้นขึ้นเห็นไหมครับ เพราะว่าลมยางหลังอ่อน แต่ตอนนี้เราตั้งสเปครถว่าเป็น รถไทยคือหน่วยเป็นกิโลเมตร ค่ามันขึ้นเป็น KPI ถ้าเราอยากให้ขึ้นเป็นปอนด์เนี่ยเราก็แค่กลับบ้านเหมือนเดิม กด setting ลงมาข้างล่าง เลือกเป็น หน่วยอังกฤษปุ๊บ มันจะมาขึ้นเป็นค่า PSI จบครับ หน้า 36 หลัง 40 คันนี้ยางหลังอ่อนนะครับ อันต่อมาก็คือ เดินทางมาแล้วเท่าไหร่กี่ไมล์กี่ไมล์เชื้อเพลิงที่ใช้หยุดพัก เป็นค่าเอฟเลยต่างๆ ที่เหลือก็เป็นพวกแผงควบคุมครับ แผนที่เซตค่าต่อบลูทูธปรับลำโพงทั่วไปครับ ไม่ใช้งานก็แค่กดค้างปิด3 วิมันก็จะดับไปเลย ใช้งานเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ traction control เราสามารถเลือกได้ตอนสตาร์ทเนี่ยถ้าเราจะปรับเป็นเลนมันจะขึ้นเป็นฝนอย่างนี้ ถ้าเราจะปรับเป็นปกติก็กดอีกทีหนึ่ง แล้วก็กลับมาเป็นกระพริบเหมือนเดิม เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ ทักมาสอบถาม First HD Pattaya ได้นะครับ ฝากกันด้วยนะครับ Touring ถ้าตรงไหนก็เม้นได้เลยนะครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวทำไปให้ครับ ขอบคุณมากครับ